ราคานะครับเปิดจำหน่ายก็พอๆกับร้านอื่นนะครับแต่ทำไมของเรานะครับให้ของแต่งจัดเต็มและเยอะกว่านะครับพี่ๆหลายๆท่านนะครับอาจสงสัยนะครับว่าทำไมรถแต่ละคันที่ผมมารีวิวให้ชมสภาพมันสวยมันใสและของแต่งมันจัดเต็มและที่สำคัญนะครับราคาจับต้องได้ไม่แพงโอเวอร์เกินไปนะครับเพราะที่นี่นะครับผมคือร้าน SaleBike Rama2เราไม่ได้ขายแค่รถครับสิ่งที่เราขายไปด้วยคือมิตรภาพ
ร้าน SaleBike Rama2นะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับมีบริการนะครับผมรับซื้อรับส่งรับปิดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับร้านเรามีบริการนะครับวิ่งรับซื้อรถถึงที่นะครับและรับส่งรถถึงที่ทุกที่ทั่วประเทศนะครับและที่สำคัญนะครับร้านเรานะครับมีบริการหลังการขายนะครับดูแลลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงครับผม
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby.
ร้อนแรงกว่าแดดเมืองไทยก็เงินในกระเป๋าเนี่ยนะครับขอกราบสวัสดีและสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2ของเราอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งวันนี้แน่นอนนะครับยังอยู่กับผมกันเหมือนเดิมครับผมกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้านนะครับคลิปนี้ครับผมขออนุญาตจัดให้ตามคำขอครับหลังจากที่พี่หลายๆท่านถามหากันเข้ามาเยอะมากๆนะครับกับรถสปอร์ต4สูบเรียงจากค่าย Honda ยอดฮิตที่เอ่ยชื่อไปไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะครับกับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda CBR 650F ซึ่งเจ้าคันที่ผมมารีวิวให้ชมวันนี้นะครับตัวนี้นะครับรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี 2018 ครับตัวรถเป็นโฉมไฟหน้า LED ฝาเครื่องทองเรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับเจ้าคันนี้นะครับของแต่งตัวรถให้มาจัดหนักจัดเต็มพิเศษสุดๆกันเลยทีเดียวรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับผมของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับชุดของแต่งต่างๆของตัวรถมันจัดหนักและจัดเต็มขนาดไหนและที่สำคัญนะครับในส่วนของราคาจัดจำหน่ายตัวรถรวมถึงตารางการดาวและผ่อนต่อเดือนคันนี้เราเปิดกันอยู่เท่าไหร่ดาวเท่าไหร่เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มครับ และเช่นเคยนะครับก่อนที่ผมนะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับผมไปชมกับรีวิวตัวรถคันนี้นะครับของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มนะครับตามสไตล์ร้าน SaleBike Rama2ของเรานะครับรถทุกคันที่มารีวิวให้ชมต้องขออนุญาตเรียนแจ้งในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงตารางการดาวและผ่อนต่อเดือนกันก่อนเลยครับ ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda CBR 650F ปี 2018 ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายนะครับแค่ 189,000 บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นไปแค่ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของตารางการผ่อนครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับงวดละ 5,217 บาทครับในส่วนของ 60 เดือนนะครับงวดละ 4,575 บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์คันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับลด 50% เหลือเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ 15,000 บาทจบทุกขั้นตอนครับ ครับผมก็ได้ทราบนะครับและได้ฟังนะครับในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงตารางการดาวและผ่อนต่อเดือนนะครับของเจ้า Honda CBR 650F คันนี้ของเรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเคยครับผมหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบใจถูกใจนะครับอยากได้เจ้าคันนี้ไว้ครอบครองไว้ขี่ใช้งานนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีรับสายและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านนะครับมาไล่ชมรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มเลยดีกว่าครับผมในส่วนของอันดับแรกเช่นเคยนะครับขออนุญาตพาทุกท่านมาชมที่เลขไมล์ตัวรถกันก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 23,000 กิโลเท่านั้นนะครับตัวรถนะครับบอกเลยว่าเครื่องยนต์สดมากๆในส่วนของระบบไฟตัวนี้นะครับติดครบสมบูรณ์รอบคันและที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวชุดระบบเบรกแบบ ABS เจ้าคันนี้นะครับทำงานปกติสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังกันเลยทีเดียว ถัดจากในส่วนของเลขไมล์ตัวรถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาชมในส่วนของสภาพตัวรถและสีสันกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับออกตัวไว้ว่าตัวรถสวยใสมากๆ สีสันตัวรถนะครับ เดิมโรงงานทุกจุดไล่มาตั้งแต่ในส่วนของตัวบังโคลนหน้า fairing ด้านหน้า ตัวถังและตูดท้ายนะครับ ตัวนี้การันตีให้เลยว่าสีเดิมโรงงาน สวยๆใสๆนะครับตำหนิของตัวรถคันนี้ มีเพียงแค่ร่องรอยขนแมวตามการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวเรื่องอุบัติเหตุ เรื่องล้มชนหนักนะครับ เจ้าคันนี้นะครับรับประกันได้เลยว่าไม่มีแน่นอน ศูนย์ตรงขี่สบายๆขับสนุกแน่นอนนะครับ ถัดจากในส่วนของสภาพตัวรถนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาไล่ชมในส่วนของตัวชุดของแต่งกันบ้างดีกว่าครับ ว่าเจ้าคันนี้นะครับของแต่งมันจัดหนักและจัดเต็มแบบที่ผมพูดไว้หรือเปล่านะครับ เริ่มต้นของแต่งชิ้นแรกนะครับ ในส่วนของตัวชุดชิวหน้าแต่งก่อนเลยครับ ตัวนี้นะครับให้มาเป็นชิวหน้าแต่งงาน full นะครับลายคาร์บอนสวยๆของ T-Racing ตรงรุ่นสำหรับ CBR 650F โดยเฉพาะครับ นอกจากนี้ไล่มาใกล้ๆกันนะครับ ในส่วนของตัวชุดอุดกระจก ตัวนี้ให้มาเป็นอุดกระจกแต่งงาน CNC ครับผมสีเงินเงินแบบนี้นะครับ ตัดเข้ากับสีชิวหน้าเสริมให้ตัวรถดูหล่อดูสปอร์ตมากขึ้นครับผมไล่มาอีกนิดนึงครับ ในส่วนของตัวชุดสายเบรกด้านหน้านะครับ สังเกตดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้ชุดสายเบรกเป็นของแต่งของเฮลแท้นะครับไล่ตั้งแต่ในส่วนของตัวปั๊มบนลงมา ในส่วนของตัวปั๊มล่างซ้ายขวาตัวนี้เต็มระบบให้มาเต็มๆเลยทีเดียวไล่กลับขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวชุดปั๊มบนกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับปั๊มบนให้มาเป็นของแต่งนะครับทรง Brembo 19 RCS นะครับผมตัวนี้หล่อๆใช้งานได้ดีนะครับ ตัวก้านนะครับจับถนัดมือไม่เจ็บมือนะครับผมไล่มาอีกนิดนึงในส่วนของตัวชุดฝั่งก้านคลัตช์กันบ้าง ตัวชุดฝั่งก้านคลัตช์ตัวนี้ก็ให้มาเป็นของแต่งนะครับทรง Brembo อีกเช่นกัน ตัวนี้นะครับผมทำมาเป็นตัวหมุดทองนะครับ สามารถปรับตั้งใช้งานได้จริงครับ และในส่วนของตัวก้านเช่นเดียวกับปั๊มเบรกจับถนัดมือนะครับ เต็มๆไม่เจ็บมือครับผม ถัดจากในส่วนของตัวชุดของแต่งด้านหน้านะครับไล่มาดูนะครับในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ของตัวรถคันนี้กันนิดนึงดีกว่าครับ ตัวนี้ก็ให้มาเต็มๆถึง 2 จุดเลยทีเดียว จุดแรกนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดครอบถังกันรอยแบบ full งาน pure carbon ตัวนี้ก่อนเลยครับ ตัวนี้นะครับให้มาตรงรุ่นเป็นงาน pure carbon สวยๆใสๆไม่แตกลายงานนะครับผม save ตัวถังได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวไล่ลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะครับผมในส่วนของตัวกาดหม้อน้ำครับ ตัวนี้ครับผมมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งงานมีเนียม ตรงรุ่นสำหรับ CBR 650F โดยเฉพาะตัวการ์ดหม้อน้ำขนาดหนานะครับ save หม้อน้ำป้องกันหม้อน้ำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ไล่มาอีกนิดนึงครับผมในส่วนของตัวชุดไฟเลี้ยวครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับด้านหน้าคันนี้ให้มาเป็นไฟเลี้ยวแต่งแบบ LED ทรงสปอร์ตยึดเข้ากับ fairing นะครับตัวนี้ติดครบๆมองเห็นสว่างชัดเจนนะครับผมทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยครับผม ถัดจากในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไล่มาดูนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมกันบ้างดีกว่าครับไล่มานิดนึงนะครับผมสังเกตดูในส่วนของตัวฝาเครื่องทั้งซ้ายและขวาตัวนี้นะครับในส่วนของตัวฝาเครื่องตัวนี้นะครับมาพร้อมกับน็อตแต่งยึดฝาเครื่องไทเทนะครับไล่มาเต็มระบบหล่อๆตัดกับสีฝาเครื่องสีทองได้แบบลงตัวกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับผมสังเกตดูในส่วนของตัวชุดพักเท้าด้านหน้ากันนิดนึงครับตัวนี้นะครับให้มาเป็นพักเท้าแต่งนะครับหรือชุดเกียร์โยงนะครับของ RSV Racing ตรงรุ่นของตัวรถอีกเช่นกันนะครับถ้าขี่คันนี้บอกได้เลยว่าสปอร์ตนะครับผมแต่ว่าไม่ก้มจนเมื่อยจนปวดหลังนะครับนอกจากในส่วนของตัวชุดพักเท้าแต่งหรือเกียร์โยงแล้วนะครับตัวรถนะครับยังมาพร้อมกับตัวชุดเกียร์ Quick Shifter ครับตัวนี้นะครับเตะนิ่มๆเข้าง่ายๆครับผมบอกเลยว่าขี่มันสนุกเร้าใจกันแน่นอนนะครับครับเดี๋ยวเราไล่มาดูนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่งด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับอันดับแรกนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดไฟท้ายแต่งก่อนเลยครับตัวนี้นะครับตัวรถมาพร้อมกับไฟท้ายแต่ง LED ทรงมัดแต่งครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวติดครบสว่างมองเห็นชัดเจนนะครับทางร้านเราสวิตไล่ให้ครบจบหมดแล้วเดี๋ยวเราไล่มาดูนะครับผมในส่วนของตัวชุดของแต่งที่เรียกว่าเป็นของคู่กันกับรถบิ๊กไบค์นะครับและขาดกันไปไม่ได้แน่นอนนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดท่อแต่งนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าคันนี้นะครับตัวรถนะครับมาพร้อมกับท่อแต่งของ PR2 แท้พร้อมกับ slip-on นะครับชุด full ตรงรุ่นสำหรับ CBR โดยเฉพาะเรื่องเสียงตัวนี้บอกได้เลยครับว่าดุดันโหดมันเร้าใจกันแน่นอนนะครับก็พาทุกท่านนะครับไล่ชมรายละเอียดตัวรถกันไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตครับผมพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถนะครับผมการ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับไปฟังในส่วนของตัวเสียงท่อว่ามันจะรั่นมันโหดเร้าใจขนาดไหนนะครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมกับคลิปการสตาร์ทรถรวมถึงการ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับพาทุกท่านนะครับมาฟังเสียงท่อคันนี้ว่ามันจะรั่นมันเร้าใจขนาดไหนนะครับอันดับแรกเดี๋ยวมาเปิดกุญแจ test ระบบไฟตัวรถกันก่อนเลยครับ ตัวนี้นะครับในส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์นะครับระบบไฟตัวรถนะครับไฟผ่าหมากขึ้นโชว์ติดครบในส่วนของตัวเสียงแตรครับ ติดปกติครับผมมาลองสตาร์ทกันบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับไม่มีอะไรขึ้นโชว์ไฟสูงไฟต่ำใช้ได้หมดนะครับไปวนดูรอบคันกันบ้างดีกว่าครับผม
ตัวนี้นะครับ ตัวรถนะครับบอกเลยว่าร่านมันเร้าใจกันแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์สดๆครับ ด้านหน้านะครับ ชุดไฟหน้าติดครบ LED นะครับ ตัวนี้ จานดิสสวยครับ ยางใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ รอบเดินเบาตัวรถนิ่งนะครับ ไม่มีสวิง เครื่องไม่ดังไม่หอนนะครับ มาฟังเสียงท่อรอบเดินเบากันบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับผม แค่รอบเดินเบาก็เร้าใจแล้ว มาฟังเสียงตอนเร่งเครื่องกันบ้างครับขออนุญาตนะครับ รันสนั่นเร้าใจกันแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับ ผมทรงมัดแต่งตัวนี้นะครับ ติดครบหล่อๆครับมองด้านหลังชัดเจนครับผม โซ่เตอร์ได้ยาวครับคันนี้ สีสันตัวรถสวย ได้ไปคันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีรับสายยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถเช่นเคยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ off run นะครับตัวนี้ ทำงานได้ปกติครับ
จบลงไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda CBR 650F ปี 2018 โฉม LED ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับผมชุดของแต่งต่างๆของตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านสามารถกดดูเพิ่มเติมนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามกันไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับและยังมีโปรโมชั่นอะไรดีๆเด็ดๆจากร้านเซลไบค์ของเรามานำเสนอกันเองสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ